ดันมาข้างหน้ากองมาข้างหน้า มันไปข้างอ่ะผมจะกองไปข้างหน้ามันไปข้างเฉย แต่ก็วิ่งได้ฮะเอ้ยนั่นไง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  เอาละครับผมก็กลับมาพบกับผม TiTle Power อีกเช่นเดิมเช่นเคยไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับก็อยู่กับ FS19 เหมือนเดิมนะครับจาก EP ที่แล้วนะที่เราทำการเอาดินมาเทตรงนี้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะไปเอาเจ้านะฮะ Caterpillar นะฮะมาทำการเกลี่ยนะฮะแล้วก็นี่ฮะเราจะมีรถอีกคันนึงนี่ฮะนี่มีดินอีกคันนึงไว้นะฮะเผื่อไม่พอก็จะได้ dump เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปหาเจ้า Cat กัน one two three เฮ้ยไม่ใช่ Cat นี้นะทุกคนนี่ก็ไม่ใช่ นี่ไงครับทุกคน มาดูกันหน่อยครับเป็นตัว D8T นะทุกคน น่าจะตัว8ตันหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจแล้วก็เหมือนเดิมฮะ เอาหนุ่มหล่อฮีโน่12ล้อลากนะฮะ ไม่รู้จะไหวไหมนะมา โอ้โห ไหวแล้วเพราะว่าขนาดแมคโครยัง ยกได้สบายชิวๆเลย มาฮะ โอ้ รถฟอร์ด โอ้ถ้าชนนี่จะเป็นไรไหมเนี่ย มาฮะเบาๆเบาๆขึ้นไหวไหมขึ้นได้ไหม พอดีล้ออ่ะพอดีเป๊ะๆฮะ ก็เหลือพื้นที่นิดหน่อย ชึบนี่ แต่ไม่รู้จะพับได้หรือเปล่านะ วาง โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันว่า จะพับได้ไหมโอ้โห ตูดกระดก โอ้โหมันต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พับบันไดไม่ได้อะ เดี๋ยวต้องลองแบบ ต้องลองไม่ต้องเอา อันนี้ข้างหลังไปได้ไหม เอาอันนี้ข้างหลังขึ้นรถฟอร์ด นี่ฮะ โอ้โห โอเคก็ได้อยู่นะเนี่ยนี่ลัดไว้ฮะ เดี๋ยวค่อยขับไปทีหลัง เอาไปดันเขาซะแล้ว นะฮะมา อุ้ยแต่เลี้ยวเร็วนะ แสดงว่าถ้าจะให้ดีนี่ต้องหาหางโรเบตมาขึ้นนะเนี่ย มาฮะไป โอ้โห let's go หล่อๆเลยฮะ จังหวะนี้ จำทางได้ไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยว มุมนี้มันหล่อเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพบันทึกภาพ ไว้ชมหน่อยแล้วกันนี่ฮะ แต่มันดู สั้นๆยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เฮ้ยดูแต่ว่าแบบน้ำหนักนี่ต่างเลยนะ หนักขึ้นเยอะเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรฮะ12ล้อ น้ำหนักก็น่าจะถ่ายเทมาเยอะอยู่ แต่เรามาลุ้นกันว่าเจ้าฟอร์ดนี่จะแบกมาได้ไหมนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะหนัก ฟอร์ดแค่4ล้อฮะอันนี้12ล้อ ไหวฮะไหวชิวๆ โอ้โห มองเห็นมาแต่ไกลเลย จริงมันก็ดันได้นะแต่มันไม่ได้น้ำหนักอ่ะ ก็เลยต้องแบบ ต้องใส่ ฐานหลังถ่วงนิดนึงให้น้ำหนักมัน balance อ่ะ เพราะว่าเราเน้นสมจริงนะฮะ เราไม่ได้เน้นสมมุตินะขึ้นมาขึ้นมาไหวไหมขึ้นไหม ขึ้นแบบ โอ้โหขึ้นได้โคตรชิวอ่ะ <laughs> โหดเกินแล้วก็ดูลงบันไดแบบ บันไดลอยฮะ ลงแบบนี้นี่บันไดติดไหม นี่ฮะลงแบบนี้ฮะเท่ๆเลย แล้วก็ติดฮะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ ปล่อยเชือกก่อน ปล่อยสายสเตย์ มาถอยลงมา โอ้โคตรแรง อุ้ยนานผักใครเนี่ยเรียบร้อยเลยนะฮะ โอเคถึงหน้างานแล้ว เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ออกก่อน ก็ยังติดฮะ <laughs> ดีหน่อยก็อยู่ด้านบนนั่นแหละทุกคน จอดตรงนี้แล้วก็ไหนล่ะนี่ Ford Ranger เรา ไม่รู้ Ford ไปนะ แต่รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะหนักเอ้ย เอ้ย ยังหนักแต่ก็วิ่งได้ฮะเอ้ยนั่นไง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  เฮ้ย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 โอ้ย ตีโค้งแรงไม่ได้เลย โอ้ยทุกคน มาดูช่วงล่างฮะ <laughs> เช็คช่วงล่างแล้วเนี่ย น่าจะเช็คช่วงล่างฮะ อย่าตีโค้งแรงฮะต้องเบาๆ โอ้ย คุณพี่ก็บรรทุกโหดเกิน ถ้าลากพ่วงอีกนี่โอ้โหสุดเลยนะเนี่ย ต้องค่อยๆเลี้ยวฮะ ไม่ต้องไปตามถนนนะวิ่งแบบ หาจังหวะเลี้ยวให้น้อยที่สุดไป โอ้โหแหนบนี่แทบแบบโอ้โห โอ้พี่ฟอร์ด เรนเจอร์เราก็โหดนะ เอ๊ะเบรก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  เดี๋ยวเดี๋ยว มัน4x4ใช่ไหมเนี่ยลงยังไงก็ได้หรอก 4x4 อ่ะ นี่ฮะ ถอยขึ้นยังได้เลยเนี่ยอ๋อเล่นท่ายาก อ๋อ <laughs> เราต้องมาจอดใกล้ๆฮะนี่ ไอสเตย์ออกแล้วก็ ชื่อฟ้า ต่อใส่กับรถเลยนะเนี่ย เพิ่มนี่ กดจะฟอร์ดเอ้ยออกได้ไหมนี่ <laughs> โอ้โห มา กว่าจะ ได้เลิกงามยามดี นะมา เป็นไงฮะ เริ่มเลยฮะ จะดันแบบนี้ละก่อน ดันมาข้างหน้ากองมาข้างหน้า มันไปข้างอ่ะผมจะกองไปข้างหน้ามันไปข้างเฉย ต้องไว้มีดลงใช่ไหม นี่ใบมีดขึ้นนิดหน่อยใบมีดขึ้นนิดหน่อยนี่มาแล้วมาแล้ว โอเค มันจะคุ้มค่ากับค่าจ้างไหมเนี่ย แต่จะให้ผ่านหลังลงนะถ้าผ่านหลังลงนี่ เรียบร้อย เพราะว่าผ่านหลังมันจะเหมือนไถอ่ะ ไถใหม่ แต่ทำไมไปไม่ได้อ่ะ ก็คือถ้าพื้นไม่เรียบก็คือ วิ่งขึ้นไม่ได้โอ้โห ลุงนี้เอาฟอร์ดมาดีกว่าฟอร์ดนี่น่าจะกินเรียบนะ เดี๋ยวนี้เนี่ย นี่ อ้าว ติดเฉย เอ้ย มาครับมา มา มา เลยฮะดันเยอะไปแล้ว ดันเยอะเกินไปฮะ นี่ประมาณนี้ แบบแตะแตะ พื้นนิดหน่อย โอเค อย่าติดนะ อันนี้ก็มาแล้วก็ดันกลับคืนฮะ เพราะว่าเลยมาเยอะ เรียบไหม <laughs> ถ้าเรียบจะต้องเอารถบดมาเนี่ย ดันดินถมท่อฮะ ชึบมา ถ่ายภาพหน่อยละกัน เป็นไงฮะ โอเคเดี๋ยวเอา คันนี้มาวิ่งดูฮะถ้าวิ่งได้ก็แจ๋ว น่าจะได้แหละ เรียบแล้ว พ่วง10 ล้อวิ่งได้สบายอ่ะ นี่ ก็ได้อยู่ฮะ โอ้ปีหน้าผมเป็นอบต.ได้เลยนะเนี่ยผู้ใหญ่บ้านได้เลยนะ ดูแลแบบดีอ่ะถนนอะไรโอ้โห ต่อเกิน เรียบแล้วเนี่ย เรียบแล้วฮะเรียบแล้ว มีไม่เรียบนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ชึบ เดี๋ยวเสริมตรงนี้อีกหน่อย จะได้ให้มันถึงกันเอากว้างๆไว้ รถเราเยอะโอ้ดินเราเยอะ มาอีกหนึ่งเที่ยวเรียบร้อย โอเคจอดแถวนี้แหละ เป็นหน้าที่ของเจ้าแคท ขอเกียร์แบบเบาๆฮะ ติดเฉย งานดินแค่นี้ติดเฉย อ๋อมัน โอ้ทุกคนมันวิ่งไม่ได้เลยนะ ขนาดแบบนิดเดียวแค่นี้อ่ะดูดิติดแล้วติดแล้วนะนี่ คือผม ขับเต็มที่แล้วนะแต่ติด อ๋อ อ๋อ นี่ โอ้โหเรียบร้อยฮะ มาออกมาออกมา ติดอะไรเนี่ย อ้าวงงเลย มาถ้าติดแล้วก็กลับบ้านฮะ โอเคเดี๋ยวเอา เจ้าแคทนี่ขึ้น โอ้โหติดต้นไม้โทษทีฮะโทษที ลืมฮะ ลืมขอโทษที นี่ฮะเล่นคนเดียวมันก็จะงงๆหน่อย ไปถอย มา ขึ้นนะขึ้น กลับบ้าน หนักท้ายนะเนี่ยสงสัยจะหนักท้าย โอ้ย เดี๋ยวเรามาวิ่งดู ถ้ามาได้ก็โอเคนี่ นิ่มๆฮะ เออ <laughs> ใช้แทนรถบด ใช้แทนรถบดได้นะเนี่ยดูดิ พอเหยียบลงนิดหน่อยมันก็จะลง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะ ปืดปืดนี่ แล้วเราลองแบบขับมาปกติ มาฮะขับมาปกติได้ไหม โอเคฮะไม่ติด ไม่ติดฮะไม่ติดโอเค เก็บของกลับบ้านฮะ เสร็จสิ้นภารกิจ อันใหญ่หลวง นี่ เดี๋ยวลองเอาเจ้าฟอร์ดวิ่งดู รถแรง แต่รถ มากับเกมนี่แรงนะ สมดุลรถมันได้ด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าติดนะเรามันโฟวินนะเนี่ย เออ เห็นไหมทุกคนแรงจัด ประหลัดบอก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย <laughs> อะไรแล้วโชว์ช่วงล่างอีกแล้วฟอร์ดเรา โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็จะประมาณนี้เฮ้ยมันทะลุมาห้องโดยสารนะ <laughs> ลืมสังเกต ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP ต่อไปอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย See you again ครับ อุ้ยถูกเสา